เฉือนที่สกอร์ 1 ประตูต่อ 0 ครับอาร์เจนตินา คราวนี้มาดูกลุ่ม C กันบ้างนะครับ กลุ่ม C อะไร กลุ่ม D พูด A B C ไปแล้วเหลือกลุ่ม D กลุ่มเดียวที่ยังพูดไม่เสร็จนะครับ เมื่อกี้ถูกตัดอีกแล้วนะครับ อะไรไม่รู้ครับวันนี้ แล้วก็ไอวอรี่โคสต์กับซาอุดิอาระเบีย คู่นี้โกตดิวัวร์หรือไอวอรี่โคสต์ยังดีกว่าซาอุนะ จะเบียดชนะซาอุได้ 2-1 นะครับ ดูแล้วยังไงก็เก็บ3คะแนนได้แน่ๆนะครับ อยู่ที่ว่าจะเบียดหรือว่าจะถล่มนั่นเองแต่ผมว่าชนะแบบเบียดอะ ส่วนบราซิลกับเยอรมันคู่นี้บิ๊กแมตช์ประจำเกมแรกเลยครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นเยอรมันเบียดชนะบราซิลได้ 1-0 บราซิล 0 เยอรมัน 1 ครับ ก็เต็มๆครับ 8 คู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลประกอบการกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ดูบอลให้สนุกนะครับผม โชคดีทุกท่าน สำหรับวันนี้ผม Toze Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ